สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by Mr. MDX Podcast ที่จะพาคุณผู้ชายไปสร้างรากฐานความแข็งแกร่งสู่การเป็นผู้นำตัวจริง ในแบบ The Alpha Men ตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเรา Mr. MDX สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mr. MDX ครับสำหรับตอนแรกของเรา ผมอยากเปิดประเด็นที่ผมเชื่อว่าโดนใจผู้ชายหลาย ๆ คนนะครับ ตอนนี้เรามักจะเห็นภาพของผู้ที่ประสบความสำเร็จว่าต้องทำงานหนักทุ่มเททุกอย่างเพื่องาน จนบางครั้งดูเหมือนว่าการละเลยสุขภาพเป็นเรื่องปกติคำถามคือมันจำเป็นจริง ๆ หรือครับ ที่ความสำเร็จต้องแลกมาด้วยสุขภาพ
เป็นการเปิดประเด็นที่ยอดเยี่ยมและสำคัญมากครับ เพราะนี่คือปัญหาและความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้ชายที่ต้องการไปให้ถึงจุดสูงสุดเลยครับ หลายคนมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จภายนอก ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขทางธุรกิจ หรือตำแหน่งหน้าที่ จนมองข้ามรากฐานที่สำคัญที่สุด นั่นคือสุขภาพของตัวเองครับ
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรามีความเชื่อแบบนั้นครับ
สาเหตุหลักมาจากมายาคติที่ว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำครับ เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าการอดนอน การกินอาหารจานด่วนเพื่อประหยัดเวลา หรือการแบกรับความเครียดไว้คนเดียวนั้น คือเครื่องหมายของความทุ่มเท แต่ในความเป็นจริง พฤติกรรมเหล่านี้กำลังกัดกินต้นทุนที่สำคัญที่สุดของเราไปอย่างช้าๆ นั่นคือพลังงานและสุขภาพกายและใจครับ
น่าสนใจมากครับ แล้วในมุมมองของ Mr. MDX เราควรจะปรับความคิดหรือแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรดีครับ
วิธีการแก้ไขคือการเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงครับ เราต้องเข้าใจเสียใหม่ว่า สุขภาพไม่ใช่สิ่งที่ต้องสละเพื่อความสำเร็จ แต่สุขภาพคือรากฐานที่แท้จริงของความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ ลองคิดภาพตามนะครับ ผู้นำที่แท้จริงต้องการพลังงานที่สม่ำเสมอ เพื่อการตัดสินใจที่เฉียบคม ต้องการสมองที่ปลอดโปร่งเพื่อความคิดสร้างสรรค์ และต้องการสภาพจิตใจที่มั่นคง เพื่อรับมือกับความกดดันมหาศาล ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากร่างกายที่แข็งแรงและได้รับการดูแลอย่างดีเท่านั้นครับ การนอนที่มีคุณภาพ การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วน และการจัดการความเครียดอย่างชาญฉลาดนั้น ไม่ใช่การเสียเวลาครับ แต่มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในระยะยาวครับ มันคือการสร้างฐานที่มั่นคง เพื่อให้คุณสามารถยืนหยัดและเป็นผู้นำได้อย่างสง่างาม และยาวนานที่สุดครับ
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปก็คือการเป็น The Alpha Men หรือผู้นำตัวจริง ต้องเริ่มจากการสร้างรากฐานสุขภาพให้แข็งแกร่งก่อนเป็นอันดับแรก วันนี้ต้องขอบคุณ Mr. MDX มากครับสำหรับมุมมองที่เฉียบคม
ยินดีเลยครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by MDX ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับ 1